แถลงการของการประปา มันมีคำพูดอยู่คำหนึ่งบอกว่าตามที่ผมเนี่ยไปประโคมข่าว ผมก็ต้องเรียนชี้แจงนะครับผมไม่ได้ประโคมข่าวผมกล่าวหาเลย แล้วเรื่องที่ผมกล่าวหาทั้งหมดนั่นนะครับ ผมยืนยันว่าเป็นข้อเท็จจริง ไม่ได้มีเจตนาร้ายต่อองค์การองค์กรการประปา ไม่ได้มีรังเกียจบุคคลใดบุคคลหนึ่งทั้งสิ้น ต้องการตรวจสอบการทุจริตเพื่อเป็นผลประโยชน์กับประเทศชาติ ตามที่ผม ต้องออกแถลงการเพื่อให้ พี่น้องสหภาพรัฐวิสาหกิจการประปาได้รับทราบ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าที่ผมพูดว่าผมกล่าวหาก็คือว่า ผมพร้อมนะครับ ทุกเรื่องที่ผมแถลงข่าวไป ผมพร้อมที่จะ ร่วม ออกรายการ กับผู้บริหารของการประปาภูมิภาค หรือว่าใครก็ได้ที่ทำงานในการประปาภูมิภาคเพื่อมาชี้แจง โต้ข้อกล่าวหา เราจะเห็นว่า เรื่องผมเรื่องที่ผมชี้แจงไปนั่นน่ะ มันไปละเมิดกฎหมายทำให้เสียหายหรือว่ากล่าวเท็จ ขอให้ดำเนินคดีได้ไม่มีปัญหา พร้อม แล้วก็เรียน ขอขอบคุณการประปาส่วนภูมิภาคนะครับ ความจริงผมก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันว่า ผมได้แถลงเรื่องการประปาส่วนภูมิภาคมาสามนัดแล้ว แล้วก็บอกมาเยอะแยะไปหมดเลยเรื่องอะไรเต็มไปหมดเลยว่าทุจริตกันยังไงเรื่องอะไรบ้างรายละเอียดลงลึก ทำไมมาแถลงการเมื่อผม แถลงข่าวครั้งที่สี่ ผมก็พยายามนึกถึงสาเหตุนะครับ เผอิญตอนที่แถลงข่าวเรื่องที่สี่เนี่ย อาจจะเป็นไปได้ เพราะว่ามันไปกระทบ กับคนส่วนใหญ่ของการประปา คนไทยมันมีเพื่อนมีพวกนะครับพอไปกระทบคนโน้นก็เพื่อนคนนี้คนนี้ก็เพื่อนคนนั้นไม่ทราบจะเป็นเพราะเหตุผลนี้หรือเปล่า ข่าวไปครั้งสุดท้ายที่ผมบอกว่ากระทบนั่นแหละ มันเลยมีแถลงการออกมาหรือไม่ผมก็ไม่มั่นใจแต่เอาว่ามันมีแถลงการนะครับซึ่งผมยืนยันแล้วว่าไม่ได้เสียหายอะไร นะครับ ที่ผมบอกว่ามันกระทบคนส่วนใหญ่คือ กรณีที่ การประปาส่วนภูมิภาคสาขาต่างๆมีการไปเอาแกนมากทองเหลือง ไปขาย โดยไม่ลงบัญชีทุกสาขา นะเกือบทุกสาขาอย่าไปบอกว่าทุกสาขาเดี๋ยวจะมีคนดีอยู่บ้างเผื่อเผื่อว่า ผม รู้ไม่ถึงนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ผม มั่นใจว่าส่วนใหญ่ ไปเอามิเตอร์ที่เปลี่ยนมาแล้วมีแกนทองเหลืองถอดแกนทองเหลือง ไปขาย โดยไม่ได้ลงบัญชี ผมว่าเยอะ ผมก็เรียกร้องนะครับว่าให้ตรวจสอบ แล้วก็จริงๆผมบอกการประปาบอกท่านผู้ว่าไปว่าจริงๆตรวจง่ายที่สุดเลยครับ ไปดูว่าในช่วงปีห้าสองถึงห้าเจ็ด มีการเปลี่ยนมิเตอร์ เป็นมิเตอร์ท่อ พี อี แต่ละสาขาเท่าไหร่มันก็ต้องมีแกนทองเหลือง กลับเข้ามาเท่านั้นแหละครับ เพราะฉะนั้นช่วงนั้นมีการเบิกมิเตอร์ไปเปลี่ยนกี่อัน ถ้าไม่มีการขายแกนทองเหลืองไปก็ต้องมีมิเตอร์ ที่ เปลี่ยนกลับมาเป็นบัญชีคงเหลืออยู่ตรวจแค่นี้นะครับถ้าไม่มีเงินเข้าถ้าไม่มีพัสดุอยู่ในคงคลัง โกงหมด ตรวจง่ายๆมาก อีกเรื่องหนึ่งก็คือไปเปิดบัญชี แล้วก็มีการโอนเงินจากบริษัท เข้าบัญชีของผู้จัดการสาขา สองเรื่องนี้นะครับซึ่งมันจะกระทบไปอย่างใหญ่หลวงกับผู้จัดการสาขาประปาต่างๆ ตอนนี้ ทางสหภาพการประปาก็บอกว่า ต้องขอบคุณผมนะครับแล้วก็จะร่วมมือในการตรวจสอบ ผมก็เลยต้องแถลงการนี้เพื่อเรียกร้องให้สหภาพการประปาในฐานะที่ท่านจะรักษาองค์กร ก็กรุณาไปตรวจสอบ ตามที่ผมว่านี่นะครับเอาเรื่องแกนทองเหลืองเรื่องเดียวเนี่ย แล้วมันจบง่ายไม่เกินสามสิบวันเนี่ยรู้ดำรู้แดงแล้ว แล้วก็อย่าไปรู้คนเดียว ประโคมข่าวออกมาเลยครับว่าใครมันโกงใครมันทุจริต องค์กรการประปาภูมิภาคจะได้โปร่งใสไง โปร่งใสติดไว้ทั่วตามประปาสาขา ก็ให้มันสมกับคำพูดที่ว่าที่นี่องค์กรโปร่งใส ทำให้มันเหมือนเลยครับตรวจอย่างแรกเลยแล้วไม่เกินเดือนนึงนะครับจบหมดนะ ได้มีคนเข้าคุกเป็นครึ่งนะผู้จัดการสาขาผมบอกไปเลย เอาจริงๆแล้วผมมั่นใจว่าเรื่องจริง นะครับแล้วถ้าใครคิดว่าเรื่องนี้ไม่มี บอกมา ถ้าไม่มีการขายแกนทองเหลืองนะครับ แล้วผมพร้อมที่จะออกรายการกับผู้บริหารของการประปาทุกเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องคลอรีน ที่ท่านผู้ว่ารวมทั้งรองบริหารทั้งหลายออกมา ลอยหน้าลอยตาบอกว่า ทำถูกต้องถูกระเบียบ ผมบอกนะครับเรื่องทั้งหมดอยู่ที่ปปช.แล้วนอกจาก ยื่นเอกสารเท็จระวังจะเป็นข้อหากล่าวเท็จด้วยให้การเท็จกับปปช.และสตงด้วยก็ฝากไว้แค่นั้น.